แค่นี้ ก็ยัด
ใช้นิ้วดันก็เออต้องรวบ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 จากข้างๆเออเข้ามาแล้วก็ตรงกลาง เออ โอ้ยไม่ต้องแน่นขนาดนั้นไงรวบเอออย่างนั้นเออแล้วก็เก็บเออ นี่ไม่ต้องอัดแน่นขนาดนั้นรวบทีเดียวพอเออ
หนุนเสร็จมันท่วมอีกแล้ว
มันแต่งทรงเออรวบ
หนุนหนีไม่ทัน
อ่านั่นแหละ
นี่ยาย พรุ่งนี้ท่านรองนายกประวิตรจะลงพื้นที่อยุธยาสิงห์บุรีนะถ้าผมจำไม่ผิด
รวบเข้าไปเออ กดกด เออ
อยุธยาสิงห์บุรีเผื่อท่านจะแวะไปนะเตรียมตัวให้ดีนะ
พอแล้ว รวบเออ
ถ้าพลเอกประวิตรไปจุดนี้ไม่น่าตกใจนะ
มันเล็ดออกมา
ไม่เป็นไร
ท่านผู้ชมฮะ
รวบเออ
อยุธยา หลักฐานเชิงประจักษ์ว่าน้ำมันสูงขนาดไหน
รวบ อืม
เรือลำเลียงสินค้าชนคานสะพานพังเลย
นั่นแหละ แล้วก็จับทรงให้มันเหมือนทรงรักบี้
นี่
รวบแบบคลึงคลึงด้วยคลึงคลึง
น้ำมันสูงขนาดนี้ หมวย
เก็บเก็บเก็บเรียบร้อยเออคลึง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 ให้สวย
เป็นเรือโป๊ะนะคะส่วนของหลังคาค่ะไปกระแทกกับคานสะพาน
นี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
กำลังดูทรง
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าวัดกษัตราธิราชวรวิหาร
ให้ป่องป่องหน่อยเลย
ห้องพักบนเรือก็หลุดออกมานะคะเรือไปติดคาใต้สะพานไปไหนต่อไม่ได้อะค่ะ
ดีขึ้นนะ
พอเถอะไม่รอด
ท่านผู้ชมฮะไปสิงห์บุรี
ยังไงดีขึ้นนะ
พอเถอะไม่รอดพอพอ
สิงห์บุรีก็ต่อจากชัยนาท
เก็บเก็บเก็บ
เขื่อนเจ้าพระยาใช่ไหม คันดินก็